สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมก็ได้รับคำถามคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะฮะที่สอบถามเข้ามานะครับว่ามีวิธีการต่อลำโพงซับไว้คู่นะครับ ว่าจะต่อยังไงนะครับให้ได้สี่โอห์มเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าแต่ละไว้ของเขาเนี่ยจะมีข้างละสี่โอห์มนะครับก็คือค่าอิมพีแดนซ์ของเขาแต่ถ้าเกิดขนานแล้วนะครับก็จะได้สองโอห์มนะฮะสำหรับ
เขา
power บางตัวเราสามารถที่จะต่อสองโอห์มเข้าได้เลยนะฮะอย่างเช่นแอมป์จิ๋วตัวนี้นะฮะก็คือซับวูเฟอร์ของเขาเนี่ยจะอนุญาตให้ต่อได้สองโอห์มนะครับต่ำสุดนะฮะถ้าเป็นบอร์ดนี้นะฮะ ZK-HT สอง หนึ่ง สาม จี บอร์ดนี้ซับวูเฟอร์ของเขาเนี่ยต่ำสุดก็ได้แค่สามโอห์มหรือว่าสี่โอห์มเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราขนานกันแล้วก็จะได้สองโอห์มก็ทำให้ภาคขยายทำงานหนักแล้วมีโอกาสพังได้นะครับผมจะทำการวัดไว้คอยของแต่ละข้างนะฮะว่าจะได้ค่าความต้านทานที่กี่โอห์มนะครับ มาดูกันนะฮะเพราะว่าบางตัวก็ได้สี่โอห์มบางตัวก็อาจจะต่ำกว่าสี่โอห์มก็มีนะฮะสำหรับไว้ข้างนี้นะฮะ ใช้มิเตอร์ย่านโอห์มมิเตอร์วัดเนี่ย นี่นะฮะได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า โอห์มเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเรานำมาขนานกันนะครับความต้านทานก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอห์มนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรานำไปต่อกับ เอช ที สองหนึ่ง เนี่ยแน่นอนครับภาคขยายของเราจะทำงานหนักมากนะฮะก็อาจจะพังไปในที่สุดนะครับเรามีสองทางเลือกในการต่อนะฮะถ้าอยากจะได้สี่โอห์มนะครับแบบที่หนึ่งก็คือเราเลือกใช้เฉพาะไว้เดียวนะครับก็จะได้สี่โอห์มแต่ทางเลือกที่สองก็คือเราสามารถที่จะมีอุปกรณ์ที่จะนำมาช่วยได้
เป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะคือ R dummy load นะครับซึ่งวิธีการต่อก็คือ เราจะนำไว้เนี่ยมาขนานกันนะฮะก็คือ บวกกับบวกนะครับ อ่า ลบกับลบนะครับอ่าต่อแบบนี้คือขนานนะฮะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็นำบวกกับบวกเนี่ยมาจ้ำกันนะครับ ลบกับลบก็มาจ้ำกัน นะครับ แล้วนำมาอนุกรม กับ dummy load นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ นำมาอนุกรมกับ dummy load นะครับ อ่า ผมจะใช้ dummy load เนี่ย อนุกรมที่ขั้วบวกนะครับ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะ ต่อเข้า power amp โดยตรงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาวัดค่าโอห์มตอนที่อนุกรมเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ ค่าโอห์มก็จะได้อยู่ประมาณสี่โอห์มนะครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะก็จะอยู่ในสเปคนะครับของแอมป์จิ๋วของเรานะครับก็คือไม่ต่ำกว่าสี่โอห์มถ้าเกิดว่าเราจะใช้กับ เอช ที สอง หนึ่ง สาม จี นะฮะก็ได้อยู่นะครับ นี่นะฮะ อ่าผมจะวัด dummy load ให้ดูนะฮะ นี่ อ่า dummy load ของผมอยู่ที่ สองจุดสี่ สองจุดสาม สองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ
อ่า dummy load ความต้านทาน สองจุดสาม โอห์มนะครับ และก็ไว้คอยที่ขนานกันแล้วก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เราก็จะได้ค่าโอห์มรวมอยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับ ก็จะทำให้สามารถที่จะใช้งานกับตัวแอมป์จิ๋วได้นะครับ ถ้าเรานำไปต่อใช้งานจริงเราต้องหาแผ่นระบายความร้อน และก็ทาซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ ให้กับตัว R dummy load ด้วยนะฮะ เพราะว่าจุดนี้จะร้อนมากนะครับ
ลดความร้อนของตัว dummy load ลงไปอีกนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ สี่ โอห์มขนานกันนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยจะมี สอง โอห์ม ร้อย วัตต์ สี่ โอห์ม ร้อย วัตต์ แล้วก็ แปด โอห์ม ร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งผมหาตัวกำลังวัตต์สูงๆเนี่ยยังไม่เจอนะครับ วิธีการก็คือ นำเอา dummy load สองตัวนะครับ จะต้องใช้ อ่าสองตัวแบบนี้นะครับ สี่ โอห์มทับร้อยวัตต์นะครับ สองตัวนะครับ สี่ โอห์ม ร้อยวัตต์นะครับ มาขนานกันนะครับ นี่นะฮะขนานกันนะครับ ขนานกัน พอขนานกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ค่าที่ สอง โอห์มทับ สองร้อย วัตต์นะครับ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปต่อกับลำโพงนะครับ นี่นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็ต่อกับลำโพงได้เลยนะครับ นี่นะครับ ต่อกับลำโพงได้เลย อ่า นี่บวกลบนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไปต่อกับ power นะครับ นี่ก็ต่อกับ power นะครับ power นะครับ ตัวนี้ power ก็คือ power impedance ต่ำสุดก็คือ สอง โอห์มนะครับ ก็จะอยู่ในสเปคนะครับ
ถึงแม้เราจะต่อขนานกันแบบนี้แล้ว เราก็ยังจะต้องติดตั้งลงในแผ่นระบายความร้อนอยู่ดีนะครับ เพื่อการระบายความร้อนของตัว R dummy load นะครับ จะได้มีประสิทธิภาพ อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการทดสอบนะครับกับแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่ง สาม จี นะครับ นี่นะฮะ และก็จะทำการวัดอุณหภูมิประกอบด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดเราเปิดทิ้งไว้นานๆเนี่ย อุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มเปิดเพลงนะฮะ อุณหภูมิก็ยังไม่สูงมากนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบ องศานะฮะ เดี๋ยวมาดูประมาณ อ่า เพลงที่สองนะครับ ว่าอุณหภูมิจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วนะฮะ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสแล้วนะครับ ถ้าเกิดเปิดทิ้งไว้นานๆนะฮะ ก็จะสูงขึ้นไปอีกนะฮะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะฮะในการแนะนำการต่อลำโพงซับไว้คู่นะฮะก็คือเราจะขนานไว้ที่สี่โอห์มนะฮะให้เหลือสองโอห์มก่อนนะครับแล้วเราก็นำมาอนุกรมกับ R dummy load สองโอห์มนะฮะเราก็จะได้สี่โอห์มตามสเปคของค่า impedance ต่ำสุดของแอมป์จิ๋วของเรานะฮะก็คือสี่โอห์มนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือ ZK-HT สองหนึ่ง สาม จี นะฮะพอจะใช้ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือสี่โอห์มนะครับ ซึ่ง ไอตัว dummy load เนี่ยเราจะต้องติดแผ่นระบายความร้อนนะครับเพราะว่า อุณหภูมิเขาค่อนข้างจะสูงนะฮะ นอกจากที่จะต่อแบบนี้แล้วนะฮะก็จะต่อแบบที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะฮะก็คือเรานำสี่โอห์มเนี่ยมาขนานกันก็จะได้สองโอห์มแล้วค่อยมาอนุกรมกันตามรูปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนนัก DIY นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ